โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารเกมใหม่เนาะสำหรับเกม Crystal of Atlan นะครับ ก็เปิดน่าจะเปิดพรุ่งนี้มั้งถ้าผมจำวันไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมดูเวลาให้ก่อนนะครับ คือเกมนี้เป็นเกมใหม่นะ ซึ่ง ใหม่ของเราเนาะแต่ว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้เปิดมาก่อนแล้วนะครับ ก็กระแสก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เปิดตัวพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 28 เนาะเวลา 10 โมงนะครับ ตามเวลาไทยนะ เป็นเกม Action MMO นะครับ ก็เล่นได้ทั้ง mobile นะครับ มี PC แล้วก็มีในส่วนของคอนโซลด้วยนะใครมีแบบเครื่องคอนโซลก็สามารถเล่นได้นะครับ พิมพ์ชื่อเกมเลยนะครับ เราก็เอาชื่อเกมเนี้ยนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ตรง Epic Store เนาะกดเข้ามาครับปุ๊บ เราก็จะเจอเกมนี้นะครับ เป็นเกมฟรีนะ สามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างเกมคร่าวๆนะครับมีแบบ หลากหลายอาชีพมากนะครับ ก็ไปเลือกดูได้นะในเกมเนาะตอนที่เขาทดสอบเนี่ยก็มีแค่ 4 อาชีพนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูตอนเปิดจริงว่าจะมีกี่อาชีพนะ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกนะ ผมก็เคยทดสอบมาแล้วนะครับ สนุกมากนะ แต่ว่า PVP ต้องใช้ฝีมือสักหน่อยนะ คือมันเน้นฝีมือด้วย แล้วก็เน้นของกันด้วยนะเนาะ ของก็ต้องเน้น ฝีมือก็ต้องเน้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะ มีตัวที่มันแบบตัวที่โกงหน่อยอะ ที่เราเลือกอาชีพมาแล้วมันโกงใน PVP อะ แต่ว่าเราเล่นไม่เป็นอะ ก็เท่านั้นแหละ <laughs> นะครับ ส่วนมากผมว่าผมน่าจะเล่นแบบชิวๆอะ อาจจะไม่ได้เน้น PVP มากมาย อาจจะเน้นแบบ เล่นตามสไตล์แหละเนาะ เพราะว่าเอาที่เราเล่นเข้ามืออะนะครับ อาชีพไหนที่เราคิดว่าเราเล่นเข้ามือเราก็เลือกอาชีพนั้นแหละนะ กดมาที่ตรงนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะ ของผมกำลังดาวน์โหลดอยู่เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเกมมันกี่จิกนะครับ คือตอนนี้เราก็โหลดอยู่นะครับ โอ้โห 45 จิกทุกคน <laughs> ยังเยอะอะ เน็ตผมวิ่งประมาณ อันนี้ผมอัดคลิปไปด้วยนะครับ ก็วิ่งประมาณ 60 เนี่ยแหละ 40-50 เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าค่อยๆดาวน์โหลดกันไปนะ <laughs> โอ้โห คือแบบ แต่ก็น้อยกว่าพวก Genshin เนาะ นะ ก็ถือว่าเกมมันเพิ่งเปิดนะ ข้อมูลเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยมีนะว่าอาชีพไหนมันเก่งบ้าง ซึ่ง ผมแนะนำว่าเราเน้นแบบว่า เอาที่เราแบบชอบอะนะครับ ความเก่ง ความพวกเนี้ย แบบถ้าตัวมันเก่งก็จริงอยู่ แต่ว่าเราอาจจะเล่นไม่ถนัดมืออะนะครับ แล้วก็เล่นตัวที่เราถนัดมือเราดีกว่าเนาะนะครับ มันบังคับตัวเดียวนะ มันก็จะมี สายอาชีพนะครับ อาชีพหลักเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ในสายนั้นน่ะนะครับ ก็ลองกดเลือกดูแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับในส่วนของตรงส่วนนี้นะ แล้วก็ตัวเกมนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะ อันนี้น่าจะได้อยู่มั้ง เราต้องลองไปดูนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ทดสอบไปแค่แป๊บเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็รอเลยครับ รอเปิดจริงพรุ่งนี้นะ ดาวน์โหลดกันล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ใครที่โหลดในมือถือก็โหลดเตรียมไว้เลยนะ แล้วก็มีทั้ง PC เนาะ อย่างที่บอกไปก็สามารถมาโหลดได้ที่ Epic Store นะครับ มันก็ปล่อยให้เราได้ดาวน์โหลดก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลเนี่ย ไม่รู้นะว่าจะโหลดจากไหนเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่มีเนาะ ก็ลองดูใน store ของเขาแล้วกันเนาะนะครับ ต่อจอยได้นะต่อจอยเล่นเนาะน่าจะสนุกนะถ้าเราต่อจอยเล่น ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับที่จะเปิดในวันพรุ่งนี้แล้วนะเวลา 10 โมงเนาะ นี่นะครับเป็นเกมแนว MMO นะ Action RPG นะครับนี่เลย ถือว่ามีระบบ PVP ระบบหอคอยนะครับ เราก็คล้ายๆกับเกมแบบ RPG ทั่วๆไปอะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นในเรื่องของการที่เขาเนี่ย MMO ด้วยคล้ายๆแบบพวก Genshin น่ะนะครับคล้ายๆกับพวก Genshin เนาะ ถ้าใครเคยเล่นแบบ Genshin แล้วก็น่าจะเล่นเกมนี้แบบง่ายนะแต่ว่ามันไม่สามารถสลับตัวไปมาได้นะมันให้เราแบบบังคับตัวละครของเราตัวเดียวเนาะ ไอ้นี้ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ย มีตัวอัญเชิญเนาะ ก็ต้องรอดูนะว่าเกมเขาจะมีอาชีพไหนบ้างนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาข่าวสารมาอัปเดตนะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดให้แล้วกันเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ผมด้วยสวัสดีครับ